แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ยุ้ย ภูวษาและวรวัจน์ ผู้สมัคร สสพรรคเพื่อไทยเบอร์สอง ลุยพบปะชาวบ้านเขตหนึ่งและเขตสาม อ้อนขอคะแนนให้เพื่อไทยยกจังหวัดค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการเลือกตั้งสสที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ เข้มข้นเข้ามาค่ะ ในขณะที่ผู้สมัครสสต้องลงพื้นที่เพื่อขอคะแนนเสียงชาวบ้าน โดยเมื่อเช้าวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คุณยุ้ยหรือนางภูวษาสินธุวงศ์ ผู้สมัครสสแพร่เขตหนึ่งเบอร์สองพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วยนายวรวัจน์ เอื้ออภิญญกุล ผู้สมัครสสแพร่เขตสาม เบอร์สอง ได้พบปะประชาชนที่ตลาดเช้าตำบลเหมืองหม้อ และร่วมพบปะชาวบ้านภายในงานไหว้สาพระธาตุสลีบุงเมือง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พิธีตักบาตรและสืบชะตาหลวง วัดเหมืองหม้อ ตำบลเหมืองหม้อ อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ จากนั้นคณะร่วมงานประเพณีนมัสการพระธาตุสิทธิวิมล ตานข้าวใหม่ข้าวจี่ข้าวหลาม ตานหลัวหิงไฟพระเจ้า ประเพณีเดือนสีเป็งที่วัดสิทธิวิมล ตำบลบ้านเหล่า อำเภอสูงเม่นค่ะ จากนั้นร่วมพบปะชาวบ้านที่มางานทำบุญสมโภชพระประธานและพระพุทธรูป มูลนิธิพุทธเกษตรสวนเกษมสุข ตำบลน้ำชำ อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ โดยคุณยุ้ยหรือนางภูวษาสินธุวงศ์ ผู้สมัครสสแพร่เขตหนึ่งเบอร์สองพรรคเพื่อไทย ได้เดินทางไปร่วมพิธีสืบชะตาหลวง วัดเขื่อนคำลือ ตำบลเวียงทอง อำเภอสูงเม่น และไปพบปะชาวบ้านในพิธีบำเพ็ญกุศลประเพณีสี่เป็ง ไหว้พระธาตุพระเจ้าห้าพระองค์ปีที่ ยี่สิบสี่ และเลี้ยงเพลวัดพระร่องฟอง ตำบลร่องฟอง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ โดยมีชาวบ้านให้การต้อนรับ พร้อมสนับสนุนพรรคเพื่อไทยเป็นสสแพร่ทั้งสามเขตค่ะ ทางด้านนายวรวัจน์ได้เดินทางพบปะชาวบ้านภายในงานประเพณีนมัสการพระเจดีย์วัดดอนชัย ไหว้สาครูบาหมื่น หนึ่งร้อยสอง ปี ประเพณีห่มผ้าพระธาตุเจดีย์ศรีดอนชัย ที่วัดดอนชัย ตำบลหัวฝาย อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ จากนั้นได้เดินทางมาพบปะชาวบ้านคณะศรัทธาที่มาร่วมขบวนแห่ และร่วมงานประเพณีสีเป็ง ไหว้สาบารมีพระธาตุพระเจ้าศรีกระโจมทอง ที่วัดใหม่กลาง อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ โดยมีคณะศรัทธาวัดต่างๆนำขบวนมาเข้าร่วมจำนวนมาก ต่อมาได้เดินทางไปพบปะชาวบ้านที่มาร่วมงานประเพณีนมัสการพระธาตุไฮสร้อย และฉลองสมโภชศาลาการประเรียน วัดพระธาตุไฮสร้อย ตำบลปากกลาง อำเภอหลอง จังหวัดแพร่ โดยมีชาวบ้านเข้ามาทักทายอย่างเป็นกันเองค่ะ ซึ่งการเดินทางลงพื้นที่ไปพบปะชาวบ้านในครั้งนี้ ทั้งสองผู้สมัครได้นำนโยบายของพรรคเพื่อไทย ให้ชาวบ้านทราบ และชูศาสตราจารย์ดอกเตอร์เชน ยศนันท์ วงศ์สวัสดิ์ เป็นนายกรัฐมนตรีคนเมืองคนที่สองต่อจากดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรค่ะ
ถ้าท่านถ้าชื่นชอบนโยบายของพรรคเพื่อไทยนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ วรวัจน์ เอื้ออภิญญกุลนะครับ วันนี้มากับผมอุตสาหสิงห์วงศ์เบอร์สองพรรคเพื่อไทยนะครับก็ขอความกรุณาพ่อแม่พี่น้องเมืองหม้อครับในการ จะเอาปักที่บนนี้เลยก็ได้ครับเอาปักปักบนนี้เลยนะครับ
นายกรูปหล่อนะจ๊ะ
อ่า ครับเราชื่นชอบครับในคนเมืองนะครับสปอร์ตฟังจริงนะนะครับ ครับที่ได้ทั้งประเทศเลยลูกหลานปีเย็นเจ็ดบาท สามสิบตังค์นะครับอ่าฝากฝากไว้ด้วยนะครับเองนะครับ ขอฝากคนไปพี่น้องบ้านเหมืองหม้อด้วยครับผมวรวัจน์เอื้อพระใจมาโดยตลอดนะครับหลายสิบปีสามปีนี่นะครับหมอในใจสามสิบบาทพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ขอเสียงข้างมากเพื่อพรรคเพื่อไทยในการผลักดันนโยบายที่สำเร็จนะครับขอคนไปพี่น้องเหมืองหม้อทุกท่านครับ
เจ้าก็ขอขอบคุณนะเจ้าคุณวิวิแสงสุพรรณ
อืม ครับต้องขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ที่มาร่วม อ๋อครับ เนาะอันนี้ก็เป็นตัวแทนจาก พรรคเพื่อไทยเป็นคณะเนาะ ท่านนะครับได้ เสียสละเวลาที่โอกาสมาแวะมาเยือนนะครับ ครับเขาก็จะได้ประชาธิปไตยใหม่ครับละสามเขตเนาะท่านผอ.ณรงค์ ครับสามเขตนะครับเขตหนึ่งเขตสองเขตสาม นะครับ
ท่านใครมาเป็นประธานนะตุลุงล่ะ
อ่าเดี๋ยวตุลุงมา
อ๋อ
น้องมา
เชิญได้เป็นนายก อ๋ออาศินละ
เดี๋ยวรอ
วันนี้สจรอนะเจ้าท่านรองนายกนะเจ้ามาพี่น้องเบนนะเจ้าวันนี้นะเจ้าขออนุญาตใจเสียง บอกแม่น้อยเดียวนะเจ้าวันนี้น้องยุ้ยภูวษาสินธุวงศ์นะเจ้าก็ขออนุญาตมาใจเวลาของพ่อแม่สักกำเดียวนะเจ้าขออนุญาตมาแนะนำตัวนะเจ้าวันนี้ยุ้ยภูวษาสินธุวงศ์ เป็นผู้สมัครพรรคเพื่อไทยเบอร์สองนะเจ้าเขตหนึ่งก็ขออาสามายินดีสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า ขออาสานะเจ้า มารับใช้พ่อแม่พี่น้องบ้านเวียงตองนะเจ้าเนาะก็วันนี้ก็มาฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานอาสาที่จะทำงานช่วยเหลือกันนะเจ้า วันนี้ได้พบหน้าพบตากันแล้วเจ้าได้ไปแอลหาที่บ้านเจ้ามาหน้ากัน
แกแกไปซุก
ยายหวัดดีเจ้า น้องยุ้ยภูวษาเบอร์สองพรรคเพื่อไทยเจ้า เอาไว้ใจเป็นลูกเป็นหลานนะแม่นะ ขอบคุณค่ะ ยายทิ้งกันหมดนะแม่นะเจ้าขอบคุณ
เนี่ยครับแม่น้องยุ้ย
น้องยุ้ยเจ้าแม่เบอร์สองพรรคเพื่อไทยอ่ะก่อนจะมาใจแม่นะ ขอบคุณค่ะขอบคุณเจ้า
เจ้า
วันนี้ก็ขออาสา มาเป็นลูกเป็นหลานคนบ้านเวียงตองนะเจ้าเนาะเจ้าน้องมาเป็นเพื่อนกันเยอะที่อ่าลูกกับนันนิดเออเจ้าหัวสาเจ้าคุณสมาร์ทพรรคเพื่อไทยเบอร์สองวันนี้มาขอความเนื้อฟังตัวเป็นลูกหลานคนบ้านเจ้า น้องยุ้ยภูวษาเจ้าเบอร์สองพรรคเพื่อไทย วันนี้ขอมาอาสาเนี่ยการเป็นตัวแทนพ่อแม่พี่น้องเจ้าเนาะจะเอาน้องไว้ใจนะเจ้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเจ้า วันนี้ขออนุญาตมาแนะนำตัวเจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีเจ้า ขอทักทายเจ้า เบอร์สองพรรคเพื่อไทยนะแม่นะ เจ้าเนาะสวัสดีค่ะ เจ้าน้องยุ้ยเจ้าสวัสดีค่ะ ตัว ค่ะสวัสดีค่ะ ตัวไปเสียโต๊ะประจำมันมีหลายที่
เจ้า
ขอไว้
งานหนักเลยนะ
งานหนัก มาแนะนำตัวพี่จักเจ้าเนาะ รถยังอยู่บนบ้านอยู่แหละ
เจอกันวันนั้น
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับฝากกินเนาะ
จ้า
แล้วก็นี่แล้วจะจัดสงกรานต์
ก็พักบ่มิดใจดี เนาะจะปากมันบ่ดีนะ แจ้ง อย่าพอในโทรศัพท์แม่น
ใจ
ก็แม่นนั่นน่ะ
จะจะได้น้องก็ฟังเนาะจะได้ไปช่วยกัน
ว่าอาจารย์เจนนะสู้ๆ
แล้วน้องจะไปยกมือให้เป็นนายกได้เนาะเจ้าแม่ ขอบคุณจะได้
ได้ป้าตลอดรอดตายมันก็ย้อนเพียไทยน่ะ
เรื่องมาได้นะมันต้องจะได้ต่อให้แม่นะคนบอกว่าคนรอดตายเพราะพรรคเพื่อไทย
เป็นเจ็ดแปดครอบครัวเหรอ มีพี่น้องเจ็ดคนกับมีเจ็ดครอบครัว ยกทีมมาหน่อยไอ้นั่นคอมเมนต์ว่าเขา อัน อันแดกยาบ้าหรือเปล่า ว่าเออว่ามึงนะมันขี้นะหัวปอมใกล้อะ
นั่นแหละ เขาอย่าห้ามเพื่อไทยเนาะเจ้าโอเคขอบคุณเจ้าแม่เดี๋ยวเราขออนุญาตไปไหว้
ขอบคุณนะเจ้ากระแตขอบคุณเจ้า
ไปหลายปีไปทางไหน บรรดาพ่อแม่ ได้ขึ้นสร้างขึ้นแข็ง ยัง ได้ช่วยกันส่งเสริม อาศัยบุญกุศล กินข้าวน้ำกินข้าว กินข้าวบาทข้าว หุงข้าวจังหันพี่น้อง นะครับอันนี้ก็ หลังจากนี้เดี๋ยวอาจารย์มหาก็จะได้ไปสอบ เป็นพระอุปัชฌาย์ตั้งแต่นี้ คุณสรนันท์คุณสุพรรษาสุวรรณกาศ คุณนพรุษลือโฮง คุณชนิดา
เจ้าอาวาส
คุณหทัยจิต ใจจิตอุทิศบุญกุศลนะครับ ใจจิตและเจ้ากรรมนายเวร อันนี้นะบุญ นะม่วนเนาะ
ยายสวัสดีจ้า
นะครับ
ยายสวัสดีจ้าเบอร์สองเจ้ายาย
วันนี้ท่านอาจารย์พระครูบุรินทร์ประชามนิตนะครับหลวงพ่อเจ้าคณะตำบล ในการนี้ขอกราบนิมนต์ท่านพระอาจารย์จะได้ ทอดผ้าไตร ผูกมือกับปากันอย่างกำนันกำเดียวไปเลย เอาผู้ใหญ่ก่อนนี้เดี๋ยวกำนันนี่ เดี๋ยวพ่อผู้ใหญ่เลี้ยงไปทำไปอาจารย์
โอปจิตวานิโรชันติเตสังโฆ อนิจจาวัฏสังขารา วัฏสังขาราอุปาทวะนิโรชันติเตสังโฆปสมโมสุโข
สาธุ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ